ครับ สวัสดีครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพาไปเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็จะนั่งรถรางไปนะครับ จากสถานีถงกวานนะครับ ตรงเวนหน้าโซโก้นะครับ เอ่อตอนนี้เราก็จะนั่งไปที่ สถานีนอร์ทพ้อยนะครับ หรือปักกอกนะครับ เราก็จะไปลงที่สถานีนอร์ทพ้อยแล้วก็จะเดินแถวตลาดปักกอกนะครับ ไปเดินดูอาหารทะเลสดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อาหารจะแพงไหมราคาเป็นยังไง แล้วก็ เช็คดูตลาดแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปบริเวณท่าเรือนอร์ทพ้อยนะครับผม แล้วก็จะพานั่งเรือข้ามฟากชมวิวฝั่งเกาลูนแล้วก็ฝั่งฮ่องกงนะครับผม แล้วเสร็จจากนั่งเรือไปถึงก็จะไปถึงที่ฮงฮอมนะครับผมท่าเรือหนึ่งฮงฮอมเสร็จแล้วก็ เสร็จจากท่าเรือหนึ่งฮอมเราก็จะพาเดินไปที่สถานีรถไฟหว่องปูครับ เพื่อเพื่อที่จะนั่งรถไฟกลับกลับบ้านเรานะครับผม ตอนนี้เราก็จะนั่งรถผ่านสวนสาธารณะ วิกตอเรียพาร์คนะครับ ก็จะมีนะครับก็เด็กก็มาเล่นบาสกันเยอะแยะเลยนะครับผม ครับตอนนี้ Aweigor ก็มาลงรถที่สถานีนอร์ทพ้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดสายนะครับผม เสร็จแล้วก็จะเดินมาบริเวณหน้าโรงแรมรามาด้านะครับผมนี่ครับ จะเป็นบริเวณตลาดจะอยู่เยื้องๆกับหน้าโรงแรมนะครับ อยู่ฝั่งคนละฝั่งกับโรงแรมนะครับ ตอนนี้จะเป็นตลาดอาหารทะเลนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับ นี่ครับ ครับส่วนย่านนอร์ทพ้อยนี่ก็จะเป็นย่านคน จีนนะครับ ที่ย้ายมาจากเซี่ยงไฮ้นะครับหนีภัยสงครามสมัยสงครามกลางเมือง ของ เมืองจีนเขานะครับ ฉะนั้นเขาก็จะเป็นคนส่วนมากก็จะเป็นคน ย้ายมาจากเซี่ยงไฮ้นะครับ จะมาอยู่บริเวณนี้ครับ จะเยอะมากนะครับ แล้วก็มี คนฮกเกี้ยนนะครับ เป็นประเภทที่สองเป็นคนชั้นสองนะครับ ที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับผม ส่วนมากเขาจะเรียกแถวนี้ว่าจะคล้ายๆอย่างว่าเป็น Little อ่า Little เซี่ยงไฮ้นะครับผม เต้าหู้อะไร ก็จะเป็นเนี่ยครับ นี่ก็เป็นฟักทองนะครับ แล้วก็พวก แครอทนะครับ นี่ก็เป็นพวกปลาหมึกแล้วก็ปลาแล้วก็ ทะเลนะครับเนี่ยครับ เป็นร้านๆนี้ครับ อันนี้จะเป็นห้างซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม ข้างในเดินเข้าไปจะมีของขายเยอะแยะ นี่ก็มีทุเรียนนะครับ อ่าครับนี่ก็เป็นพวกหอย พวกปลาส่วนมากจะเป็นปลากับ อาหารทะเลนะครับส่วนมากจะเป็นอาหารพวกอาหารทะเลนะครับฮ่องกงเขาจะนิยมกินกันนะครับ นี่ครับเราก็เดินดู ถือว่าถูกน่าจะถูกกว่าบางกอกแต่ว่าถ้าพูดถึงบางกอกผมก็อยู่ใจกลางเมืองนะครับมันก็อย่างว่าเนี่ย ค่าเช่าค่าอะไรก็จะแพงหน่อยแต่นี้ต่างจังหวัดก็ ชานชานเมืองก็โอเคครับนี่ก็มีปลาราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ นี่ครับเขาก็จะใส่ถาดวางเงี้ยฮะ นี่ก็เป็นหอยเป๋าฮื้อนะครับอันนั้นจะเป็นปลาหางกิ่วอันนี้ก็จะเป็นปูนะครับปูไข่ ปูเนื้อปูไข่นะครับนี่ครับ โลละเท่าไหร่เนี่ยเออไม่ใช่โลเขาขายเป็นกันนะครับ เป็นปอนด์นะแปดสิบปอนด์ อันนี้ก็จะเป็นร้าน อาหารจีนๆนะครับเป็นพวกเป็ดย่างไก่ย่างนะครับ ครับพอเสร็จจากเดินตลาดเสร็จเราก็จะเดินมาตรงบริเวณท่าเรือนอร์ทพ้อยท์ซึ่งเดินอยู่ไม่ไกลกันเท่านะครับเดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจากตลาดปักกอกนะครับผม นะครับเราก็จะเดินมาดูตรง โป๊ะเรือข้างๆนะครับผมดูท่าเรือก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเดินไปท่าเรือนะครับไปดูบริเวณท่าเรือนอร์ทพ้อยท์นะครับ นี่ครับส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับด้านข้างนะครับติดทะเล นะครับถ้าใครอยากมานอนก็ถูกๆหน่อยครับแถวนอร์ทพ้อยท์ ถ้าเรือฝั่งนี้ไม่ค่อยแพงก็ออกมาแถวชานชานเมืองครับได้บรรยากาศสวยงามไปอีกอย่างนะครับ ครับ นี่ครับเราก็จะเดินไป ดูบรรยากาศแถวนี้ก็ตกปลาได้นะครับถ้าใครมีเบ็ดมีอะไรก็มานั่งตกปลาครับตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณหน้าท่าเรือนอร์ทพ้อยท์แล้วครับนี่ครับ ก็จะมีอาหารทะเลสดๆนะครับตรงนี้สามารถมาซื้อได้เลยนะครับ นี่ครับเยอะแยะเลยครับเป็นโอ้โหกุ้งมังกรก็มีนะครับนี่ครับ กุ้งมังกรปลาหมึกนี่ครับผมมีหมดนะครับนี่ครับ ให้ดูนะฮะ ปลาเก๋าปลา ปูเนื้อปูไข่นะครับผมมีหมดครับผมแถวนี้สดๆเลยนะครับตรงท่าเรือเนี่ยครับนี่ครับ ใส่ออกซิเจนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ รับประกันความสดนะครับตรงนี้ ครับผมใครจะซื้อกลับบ้านไปกินที่บ้านก็ได้นะครับเนี่ยหรือให้เขาทำให้แล้วก็เอาไปกินที่บ้านได้นะครับเขาไม่มีโต๊ะให้กินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอยงวงช้างนะครับผม ทำซาซิมิหรือว่ากินแบบสดๆครับพอเสร็จแล้วเราก็จะเดินเข้าไปด้านในครับ นี่ครับเราก็จะไปตื้อบัตร ซึ่งราคาเรือข้ามฟากก็ไม่ค่อยแพงนะครับสี่ห้าเหรียญนะครับผม นี่เสร็จแล้วเราก็จะมายืนรอนะครับนี่ครับผมได้เวลาเราก็จะเดินเข้าไปข้างในนะครับผม ก็คนก็จะเยอะนิดนึง นะ นี่ครับเดินตามกันไปนะครับนี่ครับ ใครมีแฟนมีอะไรก็เอามา เกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันนั่งชมวิวไปก็ได้นะครับประมาณนั่งไม่ไม่ถึงสิบนาทีมั้งครับประมาณนี้แหละ ครับผม อาจจะกอดเป็น กอดแขนกอดอะไรกันดูวิวดูอะไรไปนะครับบรรยากาศเขาก็ใช้ได้แต่เราคนโสดเรามาคนเดียวเราก็ขึ้นข้างบนครับ นั่นครับ อืมเนี่ยครับขึ้นไปนั่งข้างบนจะคนน้อยหน่อย เราก็จะนั่งบริเวณข้างๆหน้าต่างนะครับเพื่อจะ จับวิวจากอะไรเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังนะครับน่าจะได้วิวสวยกว่านะครับผม นี่ครับ วิวคนโสดต้องนั่งอย่างนี้ครับ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชาติ ฮ่องกงเขานะครับนี่ครับเป็นดอกดอกไม้นะครับ ครับห้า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 กีบนะครับ มีดาวอยู่ข้างใน อ่าแล้วเราก็จะให้ดูบริเวณ ด้านหน้าท่าเรือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝั่ง เกาลูนซิตี้นะครับนี่ครับ ย้ายมาก็จะเป็นฝั่งนู้นฝั่งฮองฮัมแล้วจิมซาจุยนะครับปลายปลายนู้นนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามซ้ายมือสุดนี้ก็จะเป็นฝั่งฮ่องกงนะครับเกาะฮ่องกงนะครับ นี่ครับเราจะให้ดู บริเวณฝั่ง นี้นะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นฝั่งนอร์ทพ้อยนะครับ หรือปักกอกแถวนี้ครับย่านนี้ ตอนนี้เรือก็เริ่มออกจากฝั่งออกจากท่าเรือนอร์ทพ้อยแล้วนะครับผม ไปดูกันครับเป็นยังไงบ้างนี่ครับฝั่งนอร์ทพ้อยนะครับผม หรือว่าลิตเติ้ลเซี่ยงไฮ้นะครับ นี่ครับผม นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับสวยงามไหมครับ โอเคนะครับเขาบอกว่าเป็นเมือง เซี่ยงไฮ้เล็กๆนะครับที่เขาย้ายมาอยู่นี่ คนส่วนมากจะมาจากเซี่ยงไฮ้ครับผมย่านนี้ ครับผม นี่ครับบรรยากาศ เรือเรากำลังวิ่งไปนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ชมวิวไปเรื่อยนะครับ ในระหว่างที่ นั่งเรือไปให้ดูวิวบริเวณ ฝั่งนี้ครับฝั่งนอร์ทพ้อยฝั่งเกาลูนฝั่งฮ่องกงนะครับผม ก่อนที่จะถึงท่าเรือฮองฮัมนะครับแล้วเราจะปล่อยให้ดูวิวไปเรื่อยๆนะครับผม ครับส่วนยอดเขาที่มองเห็นอยู่นู้นก็จะเป็นยอดเขาเกาลูนพีคนะครับ นะครับผมสักวันเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปเดินกันนะครับผม ครับก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่ถึงประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีครับ สิบ กว่านาทีก็มาถึงฝั่งท่าเรือฮองฮัมแล้วนะครับผม นี่ครับเป็นบริเวณท่าเรือฮองฮัมแล้วเรียบร้อยนะครับ เรือเรือก็กำลังจะเข้าเทียบท่าแล้วนะครับผม ใช้เวลาไม่นานครับผม ก็สะดวกสบายนะครับผม ครับเสร็จแล้วเราก็จะนั่งเดินขึ้น ไปบนท่าเรือนะครับผม เพื่อที่จะออกไปด้านนอกไม่ไม่ต้องสแกนอะไรแล้วนะครับ มาถึงท่าเรือก็เดินออกไปได้เลยนะครับผม ถ้าเราจ่ายเงินที่ต้นทางแล้วครับ ถึงตรงนี้เราก็เดินออกไปได้เลยครับผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณท่าเรือฮองฮอมฮองฮอมเพียนะครับ เป็นด้านหน้าเลยครับ ก็จะเป็นลานตรงนี้ครับ ลานจอดรถ เป็นลานกว้างใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ เหมือนเขาจะเอาไว้ทำอะไรสักอย่าง ครับผม นี่ครับ นั่นก็เป็นห้างนะครับก็ห้างฝั่งฮองฮอม ตอนนี้ก็จะเป็นฝั่งวังปูนะครับ ด้านขวามือนะครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามเขาไปนะครับ เพื่อที่จะไปท่าเรือหวังปูกันนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นก็จะมีเด็กมาเล่นเนี่ยครับ เล่นกีฬากันออกกำลังกาย พ่อแม่ก็จะพามาเล่นตรงนี้เป็นลาน โล่งนะครับผม นี่ครับ ครับพอเดินจากท่าเรือมาประมาณสามร้อยเมตรเราก็เลี้ยวขวานะครับ เพื่อที่จะไปสถานีรถไฟหว่องปูนะครับ ก็เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ถึงประมาณ บี ที เอส รถรถไฟฟ้า ฮ่องกงนะครับ สถานีหว่องปูนะครับ เดินมาเสร็จเราก็จะมาเจอเรือเนี่ยครับ เป็นรูปเรือนี่ที่จริงแล้วไม่ใช่เรือนะครับ เป็นห้างนะครับผม เขาจะทำเป็นสัญลักษณ์แลนด์มาร์คของเขตหว่องปูเขานะครับ ย่านหว่องปูเขา นี่ครับ ก็จะมีปืนใหญ่ตั้งโชว์อยู่ตรงข้างๆเรือนะครับผม เป็นสวนสาธารณะแล้วก็เป็นห้างอยู่ข้างในนะครับผม ก็สวยงามนะครับ ตรงนี้ ถ้าตอนกลางคืนก็จะติดไฟติดอะไรก็ดูเป็นสวยงามไปอีกอย่างนะครับผม นี่ครับ เราก็จะเดินไปรถไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ บอร์ดแคทนะครับ ห้างบอร์ดแคทนี่ครับ ทางเข้าห้างเขานะครับ นี่ครับ ก็จะสวยงามดูแล้วก็สวยงามไปอีกอย่างนะครับ นี่ครับ ตรงรถไฟฟ้าที่เราจะกลับบ้านนะครับ วังปูนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนคืน ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ